กับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คอนเสิร์ตลิเกร้องนักร้องรำขอเสียงหน่อยครับ ช่วงแรกนะครับเป็นการแสดงลิเกระหว่างทีมงานศรรามน้ำเพชรร่วมกับ นุกธนดลปายปายออดิโอวันนี้พวกเราภูมิใจจัดเสนอท่านในท้องเรื่อง ภูมิใจจัดเสนอท่านในท้องเรื่องกองพัน ทหารเพี้ยน ฉากแรกครับขอพาผู้ชมมาพบกับพระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามอเนกราบเสียงปรบมือดังๆครับ ติดตามไปด้วยดาวตลกที่หล่อที่สุดในประเทศไทยดาวตลกที่ไม่มีใครเทียบเขาได้ดาวตลกที่น่ารักมาตลอดดาวตลกลิเก360องศาเบลบ้าอเนกลาภ ตูด เจ้าหาไปถึงไหนเนี่ย
ส่งแบบนี้อะ ลิเก ร้อง นักร้องรำ ความสุข เหนือคำบรรยาย ศรรามนำสุข มากับนุกปายมอบความสดใส สุขสันต์ มากับคนโก้เต่าอโน ไทย เบลบ้าก็ไม่ ธรรมดา มอบความสวนเส เฮฮาความสุขมีค่า เหนือคัน สอนรามตื้นตัน ชวนท่านมาเต้น มาร่วมโมเมนต์ มัน
เรียนเสียงกรี๊ดและใจเต้น ขอร้องหวานๆสักก่อน
ร้องเลย
10 นิ้ว10 10
เบล ไปไหนอะ ฮะ เขาชอบเขาเลยกรี๊ดให้
ลูกจะร้องให้ฟังไง
เอาไม่กรี๊ดไม่กรี๊ดนะครับไม่กรี๊ด
จะร้อง ไม่กรี๊ด
ไม่กรี๊ดนะ ไม่กรี๊ดนะไม่กรี๊ด
ให้เขากรี๊ดนู่น
อะไร
10 นิ้วน้อยผมขอพนม กราบท่านผู้ชมหญิงชาย ผมเป็น ตลก คนใหม่ มาขอแรงใจ สักคน สาวใหญ่สาวน้อยแม่คอยเซลใหญ่ บอกหน้าเบลคายธนดล ครับ ไม่ต้องกรี๊ดหรอกครับคือ ผมอยากจะบอกกับคนที่พูดกับผมอย่างนี้ว่า
ว่า
มีอะไรที่ผมไม่รู้ไหมครับที่ท่านพูดมาอย่างเงี้ย คือผมก็รู้ตัวอยู่แล้วแหละจริงๆเมื่อกี้นั่งแต่งหน้าด้วยกันก็แยกกันไม่ออกอะไรเงี้ย
เหมือนนุกธนดล
ครับ
20 ปีข้างหน้า
ไม่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไงไปทำงานหนักใช่ไหมล่ะ
ใช่ทำงานหนักไงโหมไหนจะโหมงานไหนจะโหมเมียก็จะช่วยปรับปรุงกันไป
ใช่
เอาผมมาฆ่า
ไม่ เราสอนราม
ข้าพเจ้า
วันนี้
ชื่ออะไรเดี๋ยว
ชื่ออะไรชื่อเบลนั่นแหละ
เบล
แต่ว่ามันสั้นไปไหม
อาจยาวๆหน่อย
ชื่ออะไร
เบลธนดลโอริโอ
เอาสักคนสิ
ครับ อะไรนะ
เลือกสักสิ่ง
เลือกสักสิ่งเลย เอาไอ้เบลธรรมดาก็ได้อะ
ถ้าชื่อเบลธนดลโอริโอนี่ไม่ต้องชื่อสอนรามอโนไทยเลยเหรอ
มาด้วยกันหล่อเหมือนกันทั้งหมด วันนี้สอนรามจะพาเราไปไหนเพื่อน
ก็วันนี้นะถึงวันเกณฑ์ทหารแล้วหน้าที่ของลูกผู้ชายต้องไปรับใช้ชาติ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปสายเนี่ยจะเดือดร้อนเอาถ้างั้นรีบไปเลย
ไปเลยเพื่อน มีคนแอบมองนะ
สอนรามมีความอบอุ่น ขอบคุณที่ช่วยสืบสานกราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กันมานานนับปีท่านมาจากถิ่นทั่วแดนผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณ ที่ยังปราณี กราบอีกทีตรงที่ วางใจ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับเป็นกำลังใจให้กับพระเอกสอนรามอเนกลาภขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าลำที่สวยมีคนแอบมองอยู่เขาก๊อปปี้ท่าลำเราอยู่ ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบหรอก เขาซ้อมลำอยู่หัวหน้าลำที่สวย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เฮ้ย เฮ้ย มึงจะเอายังไงก็เอาตรงนี้พัดลมเสีย กูยืนร้อนก็อยู่เนี่ย
รอกินเสร็จก่อน สวัสดีน้องรองอะไร <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ ค่ายไปรษณีย์ของเรา รับสมัครทหาร ทำไม มันจะ4 ทุ่มแล้วทำไมไม่ออกมาสักที <laughs> กราบโอ้กราบครับผมครับผม กราบครับผม กราบ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย แต่เดี๋ยวจะ ใครวะเนี่ย พวกเอ็งเป็นใคร
เอ้า ยังไม่ถึงคิวเข้าออกหรือไงเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้ว มีกรอนไหมมีกรอนไหม
เรา เป็นทหารโอ้ก่อน มายัง เป็นใคร
ได้โปรด
เป็นใครก็บอกหัวหน้าไปสิวะหัวหน้า
โอ้ my god
เอาพัดไปเอาไป
เจ้าเอาอันนี้มาบังของข้า
หัวหน้าหัวหน้า
ฮะ
อันนี้ก็แผ่นของข้า
<laughs>
เอาวางไว้กลางๆ
โอเค วางตรงไหนไม่ได้เลยเว้ย ร้องก่อนโชว์หน่อย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
แม่ตากันด้วยช่วยอัปเดต เด็กศรีสะเกษก้มกราบ นั่งล้อมนอบรัก
เอาไหม นั่งใหม่
มานั่งล้อม น้อมรับ ต่างเป็นแฟนคลับ
ช่วยเขาก่อน
รักใคร โอ้ยกระถินลำดีแท้เนี่ยคนละตัว
ช่วยเวทนา เมตตากันหน่อย
ช่วยเวทนา
แม่ตากันหน่อย
ได้โปรด
ได้โปรดอย่าปล่อย ไปป่า
อ่ะเรามั่ง เลยก่อน มาร้องก่อนนี้เนี่ย
ส่งเสียง ก้องร้องริเก คงหาเฮเข้าหู นกธนาดล กราบคนดู โปรดช่วยอุ้มชูเรียกใช้
โปรดช่วยอุ้มชู
โปรดช่วยอุ้มชูเรียกใช้ แฟนๆช่วยผลักดันดังกันทั่วแดน ฝากหนุ่มขอนแก่นบ้านไกล
อ่า จะไปไหน ขอให้ลำนะลำไม่หยุดแล้วก็เนี้ย รับสมัครทหาร ลำอะไรกัน ลำอะไรกัน
มันนะอยากเล่นเหมือนนุกปายอะฮะ
ไม่ต้อง
น่ารักดีครับ
เราเล่นยังไงเราเคยเล่นยังไงเราเคยเล่นอย่างนั้น
ครับ
ถามเขา
เฮ้ย ปายเพื่อนเฮ้ยมาสมัครทหารนะวะโถ่
โอ้สวัสดีเพื่อน
เพื่อนเอ้ย เป็นเพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อน
กูก็มา
เฮ้ยนุก เออดีแล้ว
เอ้า เฮ้ยเพื่อนกูมา
ฮะ เฮ้ย
กูก็มา
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกันเพื่อน เอานุกมาเดี๋ยวเพื่อน
มาด้วย
ไปยืนตรงนั้นก่อน เดี๋ยว นุกเดี๋ยวค่อยคุยกันเพื่อน
โอเค
เดี๋ยว
โอ้นี่มี
มึงเป็นจ่าไม่เกี่ยว กูเพื่อนกัน กูเพื่อนกันไอ้เพื่อนนุก
ว่าไง
นายไปยืนไกลไปความหล่อนายสู้เราไม่ได้หรอก คือเนี่ยเราเนี่ยส่วนสูงไล่เลี่ยกันเลย
ไล่
ไล่กันเลย
เท่าไร เท่าไร เท่าไรเราเนี่ย
มาอยู่ใกล้กันเพื่อนอยู่ใกล้กันเราอายุเท่ากัน
ได้เท่ากันเท่ากัน
เท่ากันเท่ากันเป็นเพื่อนกัน
วันนี้มาสมัครทหารใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วจ่า
จ่า เอาไม่จ่าไม่มาฝึกฮะ
มาเล่นเถอะครับจ่าให้อภัยแล้ว
เมื่อกี้มึงตีกู
จ่าโกด
จ่าขอโทษ
จ่าน้อยจ่าน้อย
จ่าขอโทษ เฮ้ยสอนรามเพื่อนมายืนนี่เดี๋ยวผิดล็อก เราซ้อมกันมาเราไม่กลัวนายหรอกเรากลัวสองคนเนี้ย
ที่ซ้อมมาใครก่อนมึงก่อนหรือกูก่อน ที่ซ้อมมาใครก่อน
ผมก่อนครับผมก่อน
เอาละ
ครับ
วันนี้จะเป็นวันรับสมัครทหาร
ครับ
กองพันทหารเพี้ยนของเรา รับพลทหารใหม่มา4 นายด้วยกัน
เดี๋ยว ไปสี่ใครอะ Sorry
บอได้สีจังสัน สี่คน
ปรึกษาเราก่อนจะเล่นมุกเดี๋ยวเราจะได้ตบช่วย
โยนมาเลยมีอย่างก็โยนมาเลย ทหารทุกคน
โทษทีครับโทษทีครับผู้หมวดจ่าพอดีเขาไปเต้นลีลาศอยู่แถวพัทยา
ว่า
โอ้
นาน
ย
ทั้งหมด แถว ตรง
จะไปครับ
เฮ้ยมัน
อย่าคุยกัน
ไม่ผมเป็นห่วงเพื่อนจ้า เอาไม่ตีเขาอะ
ใคร
ไม่ตีเขาอะ
ให้กูไม่รู้ใจเขาไปตีเขาส่งเดชแล้วพวกเขาก็ทืบกูทำไง
ไป
สนุก
คุยแล้ววันนี้เล่นได้เขาบอกตามสบายเล่นได้เลย
เล่นได้เลยใช่ไหม
เล่นได้เลย
ไอ้เพื่อนทหารนี่มันแบบโถ่เอ้ยไปเพื่อนเอ้ย
จ้า จ้าครับ เพื่อนไม่ไปยืน เพื่อนมันไม่ไปยืนเข้าแถวอ่ะ
เห็นไหม
ไอ้จ่าประคองด้วยผมก็ไม่รู้ใจเขาเหมือนกัน
เห็น
จะตีกูหัวล้างข้างแตกทำไง
ทั้งหมดแถวตรง ทหารมีกี่นายนับ
หนึ่ง
จ้า
ปะโถเว้ย ยังเอ้ย มาสมัครเป็นทหารเนี่ย
ครับ
ทำไมไม่แข็งแรง
ครับ
นับไปมันแข็งแรง1 2 3 4 1 2 3 4เข้าใจเบ้า
โอ้ยก็ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
เอ้านับ
1 2 3 4
เอ้ย ไป นายก็อย่าผิดบ่อยสิวะเพื่อน นายผิดเท่าไหร่อะไอ้นั่นก็ตีเขาเนี่ย
นี่ อดทนดิ
โอเคครับ
โอ้อยากให้มาอยู่นี่จัง
แล้ว
เผื่อคนอื่นเขานับบ้าง
ตีบีบีตี ตีเบาๆครับจ่า
ตีเบา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องเข้าไปเซ็ตผมอีกเนี่ย
จ้างช่างมาแพง
ช่างบอกกูละเกียดผมมึงจังเลย
เซ็ตยังไงไม่รู้เซ็ตให้กู
นับให้มันแข็งแรงนับ1 2 3 4นับคนเดียวไม่ต้องเผื่อคนอื่นเขาเดี๋ยวคนอื่นไม่มีนับนับเลยดังๆนับ
หนึ่ง
2 3
4ดีมาก มีเอ มีเอ ไม่อยู่ที่ปากใครคนนั้นถึงจะพูดได้
อย่ากระโตกกระตากสิเพื่อน
มึงพูดทำไม เก็บไปเลยใครมีไม้เก็บไปเลยไม้ตัวนี้เป็นหลัก
กลัวตีไปตีมาแล้วมันจะเหลื่อมมาโดนกู
คนเดียวใช้กี่ไม้มึงใช้กี่ไม้เนี่ย
สั่งให้โค้ง สั่งให้โค้งคำนับ
มันฝาก
มึงโค้งคำนับคนดูยังออกมาเนี่ย มึงคำนับคนดูดิ โอ้โห ทำไมอ่ะ
โอ้โหมันเฉียวไม้เก่าผมมาดิ อันนี้ขำเพื่อนขำ เพื่อนไม่เคยเล่นด้วยกันขำเพื่อนขำ
ครับ
มันค
กูมีกำลังใจเลยอะ ไอ้นกเอ้ยไปก็ขำ ไปขำเพื่อน ละ
ำไม้ตัวนี้เป็นหลักไม้อยู่ที่ใครคนนั้นถึงจะ ตอบได้เข้าใจไหม นี่คือคำถามลองชาวไวไหวพริบ จังหวัดอะไรมีสองพยางค์
ระยอง
ละยอง
ละเบิด
ระเบิดอ๋อ ไม่มีระเบิด
อ่างทอง
พิษโลก
เดี๋ยว พิษโลก ทำไมอ่ะมันผ่านได้ไงพิษโลก
ก็ถูกแล้วไง
มันถูกอะไรนะมันพิษณุโลก
มึงจะพูดทำไมให้มันเยอะล่ะคนพิษโลกเขาก็เรียกพิษโลกกันทั้งนั้นแหละ
พิษโลก
นครสวรรค์เขาก็เรียกคอนหวันคอนหวันเลย
และกาฬสินธุ์เขาเรียกไง
กาฬสินธุ์เรียกไง
กาสิน
นี่ และศรีสะเกษเขาเรียกไง
สีเกต
ศรีเกษ
นี่ถ้ากูเมากูฟังเป็นสเก็ตเลยนะ
ไม่ต้อง
สเก็ต เขาพวกกัน
เอาใหม่นับ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ดีมากพร้อม
จ่าพี่คนนี้เขาเดินน่ะ
เอ้ยจ่าไม่เกี่ยวกับเราครับจ่า
จังหวัดที่มีสามพยางค์
ละนองท่า
ลัน
เพื่อนตั้งสติ
เกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
เพื่อนตั้งสติเด็กเพื่อนก็รู้ว่าไอ้เฮียนี่เขาโหด สติแต่กูคนเดียวเนี่ย สามพยางค์นะเพื่อน
สามพยางค์ อีกเที่ยวหนึ่งนะ ฉันให้เธออีกเที่ยว
เอาหน้านิดหน่อยนานๆเจอที
สามพยางค์
อ่ะหยุดจ้า
อ่ะ อ่ะหยุด อะไรนะ
เขายังได้เลยทำไมผมจะไม่ได้ครับ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอามาดีๆดิ เดี๋ยวตีเลยนะ
นี่มึงเอาสักทีเถอะกูอยากดู
จังหวัดที่มีสามพยางค์คือ
พัทยา
พัท
จ่าไม่รู้ไง อีก50 ปีข้างหน้าเขาจะตั้งเป็นจังหวัดแล้ว
อ๋อ
พัทยา
กูก็งงมึงเสียเหลือเกิน จ่าขอโทษครับ เพื่อนผมยังลืมลีลาดไม่ได้ครับ
<laughs> จอบเต้นลีลาดเหรอ
เขาเคยไปเป็นนางงามด้วยแถวๆบางแสนครับ
จริงเหรอ
ผมไม่ใช่นางงามครับ แค่นี้ครับ
อ้าวแต่ไวต่อไปสามพยางค์จังหวัดที่มีสามพยางค์เริ่ม
ชลบุรี
แจ้งวัฒนะ โอ้ที่อยุธยามึงปล่อยผ่าน
มันใช่เรื่องมึงไหม
อยากตี สนุกดีเหมือนกันนะ
เอ้า สามพยางค์
ฉะเชิงเทรา
กทม
มันได้เหรอวะ
ผ่านอะไรนะ
ผ่านหรือเปล่าครับเนี่ยกทมเนี่ย
ผ่านจ้ะ
โอ้ยไม่น่าสงสัยหรอกเพราะพัทยา
เอาอย่างนี้ ต่อไป ทุกคนเงียบ
จ่าใจเย็นจ่า
ให้แนะนำตัวเองแต่ว่าแนะนำแบบกระเทยอะค่ะ
โอ้
เพื่อนผมถนัดเลยครับ
เอาแนะนำแบบว่าเป็นสาวหน่อยค่ะ
เขาเคยไปเป็นนางงามสาวไทยอยู่แถววังสามหมอครับเมื่อ2 ปีที่แล้ว
แล้วทำไมต้องมาอยู่หน้าเพื่อนตลอดเลยเนี่ย
จะให้ทำอะไรเองก็ต้องทำไม่งั้นไม่ต้องเป็นทหาร แนะนำตัวแนะนำ
สวัสดีป้าจ้า
เอ้า
สวัสดีค่ะหนูค่ะ
มึงอะ ไม่สวย ทำนิดๆหน่อยๆอย่างเขาก็พอแล้วไปออกนอกหน้านอกตาเขาเอ้า พูดสักที ไม่พูดล่ะ
เบลค่ะ
สวัสดีค่ะ แบงค์สอนรามค่ะ
คือทำอะไรก็ถูกใจมึงหมด ยกเว้นกู คือถูกใจ
แล้วทำไมไม่เคียนหัวอย่างเขา
ก็หัวกูไปอยู่ที่หัวเขาแล้วไง
หัวมึงว่างกูไม่อยากจะตีเพชรเขาเข้าใจไหม หัวมันว่างๆอย่างเงี้ย
ถือรักษาหัวกูแล้วกัน
เอาละ
อะไรจ่าเดินมาถามมุกอะไร
ไม่เดี๋ยวมันไหลเยอะ
เออ
ต้องหาทางตบลง
เออ
บนเวทีนี้ หรือไม่บุคคลใดก็แล้วแต่ที่อยู่ในโลกใบนี้ คุณเกลียดใคร
เกลียดเบล
เพิ่งรู้จักกันแท้ๆเกลียดมันแท้แล้ว คุณนุกฮะ คุณเกลียดใครฮะ
ไอเบลครับ
น่า เขาเกลียดกันตั้งแต่หัวแถวมาเลย
คุณเกลียดใคร
ไอ้เบลครับ
เบล ทำไมบอกตัวเองทำไมไม่ให้เกียรติตัวเองเลย
กูก็เกลียดผมมาตั้งแต่หัวแถวเลยหัวหน้า
ไม่ได้เราต้องให้เกียรติตัวเองเราต้องให้กำลังใจตัวเองดิ
ผมทำไงผมไม่รู้อะ
ไปเกลียดตัวเองได้ไงล่ะ
หัวหน้าเท่านั้นที่ให้กำลังใจผมดีที่สุดขอบคุณ
เกลียดใครครับ
ไอเบลครับ
โอ๊ย เดี๋ยวก่อนจ้าเคลียร์ไอ้คนแรกก่อน
นะ ทำไมอ่ะ
มันเรียกไอ้หรือมันเรียก เบลครับ
คุณพูดไปเลย
จากใจเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเคืองกันการแสดงไม่มีคำว่าเคืองกันคุณเกลียดใคร
พูดไปเลยไอ้อะไร
พูดเองนะ
จากใครพูดวะเมื่อกี้ ไม่เกี่ยวกับข้างล่างจากใจเลยการแสดงไม่เกลียดกัน
เกลียดใคร
เกลียดไอ้เหี้ยเบล
กูจะได้สบายใจ
ถามผมก่อนถามผมก่อน
อ่ะ
ถามผมก่อนเกลียดใคร
<laughs>
เผื่อจะตีพลาด
คุณเกลียดใครอ่ะคุณเกลียดใคร
ครับ
พูดอีกทีหนึ่งให้พูดอีกทีหนึ่งคุณเกลียดใคร
กูก็เกลียดมึงไอ้เหี้ยเบล
ไป เนี่ย
อะไร
กูบอกแล้วกูไม่รู้ใจมัน
เออก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง
เฮ้ย จ่าครับ ขอนอกเรื่องไหนตั้งวงเพื่อน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ย เฮ้ยนุกเพื่อนใจเย็นดิเฮ้ยนิ้วเรียวนะเนี่ยนิ้วเรียวนะเนี่ย
ได้ป่ะไม่ได้
ไปอยู่กับเราไหม
ทำไมอ่ะ
ไปอยู่กับเราไหมไปอยู่คณะสอนรามไหม แต่ว่านายไปแล้วจะมีคนเขาว่าหรือเปล่า ไปอยู่กับเราไหมนิ้วเขาเรียวสวยไงหัวหน้า
ได้ได้ละ
ไม่ต้อง เอ๊ะ รับสมัครแค่คนเดียวเฮ้ย เขาเอาลิเกเขาไม่ได้เอาสไปเดอร์แมน
เหมือนทำไมนะ
เนี่ยตั้งวงไปเพื่อนไปตั้งวงเพื่อน โอ้ยไม่ได้นุกไม่ได้เลยไปตั้งสูงหน่อย
แล้วใคร
โอ้โหทำไมนายเหลี่ยมสวย
ขยันจับ
ตั้งวง มันพูดเป็นเหลี่ยมไปแล้ว
ขยัน
กินเต็ม
ขยันจับขยันจับขยันจับ อ่ะเอาละตอนนี้นายเรียกแล้ว
เรียกใครครับ
ฮะ
เรียกผมเหรอฮะ
อะไร ฮะ
จ่ามึงตื่นยังเนี่ยจ่า
เออไป นายเรียกคุณสอนราม
ไปดูเหรอครับ
ไป
จะแล้วไม่ต้องฝึกต่อใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องแล้วไปได้เลย
แล้วเพื่อนอีก3 คนนะฮะ
เดี๋ยวเราจัดการเอง
โชคดีนะ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
เจอกัน เจอกัน
เอ้ย
ไปนะเพื่อน